วันนี้มาชมบรรยากาศตอนเย็นครับ ก็มันหมดแล้วนะครับวันนี้ มันหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว จอดทั้งสองครับวันนี้ พามาชมครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้พามาดูพามาชม เอานี่ครับแต่ เอ่อเป็นแต่สี่ปากนะครับ ดูงานแปลง ดินน้ำมันอุดเลย เซลีนอยครับ อันนี้ ได้มาจากท่อครับสายยาง นี่เป็นสายลมครับ สายลมธรรมดา ถ้าอยากได้ยินเสียงก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะบีบไฟให้ฟัง ล้างเมื่อวานครับคันนี้ ครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับ จอดทั้งสองครับ ไม่มีมันออก ถ้าใครพอมีงานพวกวิ่งหินวิ่งทรายนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะครับ โอ้ลืมบอกว่าอยู่ดีใส่ไฟ ตัวหางนะครับมาใหม่ ข้างบนประมาณสิบนะครับ ส่วน ส่วนใต้นะครับ ใต้สิบสาม ตอนใต้เป็นสิบสามนะครับ ใส่ใบปัดเลสครับ ใบปัดเลส ส่วนฮิโน่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดิมๆเลย จอดใกล้กันมากครับวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับ สี่พันหนึ่งร้อย วิวนะครับ สำหรับคลิปรีวิว ยู ดี ถ้ามีอะไรข้องใจหรืออยากให้ทำคลิปใหม่ก็ คอมเมนต์มาได้ครับ เกี่ยวกับ ยู ดี และฮีโน่นะครับ ส่วนรถตักก็มีปะปายครับ ส่วนรถตักมีปะปายมาบ้าง สติ๊กเกอร์นะครับ โชเฟอร์ตัดหน่อยซ้อนแผงด้วย ถือแก้วครับแบบนี้แก้วเลยแคท จักโตอย่างมุ่น จี ดี อี สามร้อยสามสิบ โอ้อันนี้เราคืองามเถอะวะ เหลี่ยมมากมากเลยไหม เดี๋ยวหัวน็อตเรานี่แน่นอนแน่นอน เดินดูรอบรถครับ แม่มันว่าวะนี่ นี่หอดกระคุวะ ขวดน้ำ นี่ครับหลังหัวเก่ง ไปเบิ้งบ่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งทึ่งบ่ อุยาถอผมมีขั้นปีนวะ มีขั้นปีนไหม นี่ครับมันมานี่ มันวันนี้ครับ ได้เท่านี้แล้วครับ เบิดมือ เบิดมือได้เท่านี้แล้ววันนี้ มัน เปอร์เซ็นต์ดีครับมันแป้งตัวนั้น โอ้แจ่มๆครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับวานเปลี่ยนสี แล้วบ่มักสีเขียวว่าสั่นเราใส่เลยใส่สีน้ำเงิน ผ้าใบก็เคลือบครับ เคลือบเงา ชิวๆครับ ส่วนรถตักนะครับ ก็ ประมาณสองสามปีที่แล้วครับ อัน ปลายท่อนะครับยังเป็นเลดอยู่ เอาไปมาครับ สนิมเขอะเลยวะ ผมขัดเบิ้งอยู่เด้เอาเป็ดขัดเบิ้งก็ได้เท่านี้แหละผมว่ามันกินเนื้อหลายผดบ่ปะ ไหมกินเนื้อหลายผดไหม เดี๋ยวพายเบิ้ง กินเนื้อเลดหลายไหมพี่อาหยะเลยไหม อุ้ยมันก็เอาเอาอยู่ดอกวันนี้หัวหน้า สิให้มันเอายังไงอีก พึ่ง ล่างไหมครับบอกว่านี่เบิ้ง ยางก็เคลือบได้พี่น้องพี่ปัดออกให้เบิ้ง แม่มัน ดำอยู่ สติกเกอร์ก็ลอกแล้วครับข้างหน้าไหม ตัดเอง ขาก้ามไม่ได้ครับก็ได้อยู่ แม่มัน ห่วย เศร้าเศร้า เอ่อแต่คลิปอันไหมครับรถดำแดงผมลงไหมบ่มีคนเบิ่งเลยวะว่าคนสิมักไหม หาลงคลิปจังไหนไหมครับหาคอมเมนต์มานำเด้อ นี่ครับหิน หินสามสี่ หินครับหินสามสี่ แล้วก็เรื่องของทราย ทรายมหาบ่ครับมันจากผมบ่หูเกันเอาน่าจะมหาเกินทรายมหาเลยครับ ว่ามีหยังเห็ดหรอกครับนี่ท่อแอร์ก็แตกเบิดแล้วครับ แหม่เปื่อยเบิดละ นี่ครับผมเริ่มถามอย่างหนึ่งไหมครับอันนี้ไหม เขาเอิ่นไว้อย่างนี้มันเป็นอันนี้สิไหมครับสามเหลี่ยมนี่ มันหักไหมมันถือขาตะกแตน มันตำขาตะกแตนหักโอ้โหว่าเปลี่ยนจากบาท กันไปหูเกี่ยวกับอะไรนะครับอะไรของยูดีนี่ครับอันนี้ล่ะอันสามเหลี่ยมนี่ล่ะ กันนี่อย่างนั้นบุ ก็คอมเมนต์มาเลยครับว่ามันประมาณจักบาท อยากเปลี่ยนอยู่ รถจังสีไข่ขึ้นมาแน่ครับแต่ก็บ่เป็นหยังหรอกครับอันนี้ก็ว่าสิถอดออกอยู่นี่ อันนี้ก็ว่าสิถอดออกอยู่คันบ่ได้เปลี่ยนเด้ มันเอามาซูนคิงอันนี้สิครับบินเบิดล่ะ ซ้ำเอามาซูนคิงตากระแตนเลยสิ ก็คือเก่าครับบ่ได้ใส่หยังมากมายดอก อู้แน่นอนแน่นอน นี่แหละครับ บรรยากาศตอนเข้าแรงอยู่ผู้เดียวนะครับ หลังลาน ก็ประมาณนี้ครับ เอ่อ คลิปนี้ก็ขอตัวกันนะครับ ไปกันครับ หาเฮ็ดเวียกต่อดอก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ